สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ รายการ Pet Lover by Jerhigh วันนี้ขอเปิดรายการด้วย Mailbox Box กับภาพความสนุกและความน่ารักของเหล่าบรรดาสัตว์เลี้ยง จากห้างเซ็นทรัลพลาซ่าชลบุรี ที่ได้จัดงานแสดงสุนัขครั้งใหญ่ Dog Show เมื่อวันที่ สิบห้า ถึง สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมาครับ สำหรับผู้ที่มาร่วมงานก็จะได้ตื่นตากับการโชว์สุนัขจอมพลัง และแข็งแรงที่สุดในโลก สามารถชมและเลือกซื้อสุนัขจากฟาร์มกว่าร้อยราย สำหรับคนที่พาน้องหมามา ก็สามารถมาทำบัตรประจำตัวน้องหมาน่ารักได้นะครับ และในงานนี้คุณสุขวัฒน์ด่านเสริมสุข กรรมการผู้จัดการบริษัท International Pet Food จำกัด ก็นำผลิตภัณฑ์เจอไฮมาร่วมมอบความสุขให้กับน้องหมาและคนที่เลี้ยงน้องหมาด้วยครับ สำหรับกิจกรรมความสนุกบนเวทีก็พบกับลักกี้น้องหมามากความสามารถที่มาโชว์การแสดงต่างๆกันแบบจัดเต็มแล้วครับ และจะพลาดไม่ได้ครับสำหรับผู้ที่พาน้องหมามาร่วมงานกับการเข้าแข่งขันน้องหมากินเร็วด้วยผลิตภัณฑ์เจอไฮโกแต่ละตัวเรียกว่าอดอาหารมาจากบ้านเพื่อการแข่งขันนี้แน่นอนครับ นอกจากจะมีกิจกรรมต่างๆที่สร้างความสุขให้กับน้องหมาและผู้ร่วมงานแล้วนะครับ Jerhigh Super Snack ก็จัดโปรโมชั่นเพื่อคนรักน้องหมาโดยเฉพาะอีกด้วยครับ เรียกได้ว่างานนี้พกความสุขกลับบ้านมากันทั้งคนและน้องหมาเลยทีเดียวครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชม Pet Lover by Jerhigh นะคะแหมวันนี้ลูกโป่งรู้สึกเหมือนโดนแย่งซีนจากลูกสาวตัวเองนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะยอมเพราะว่าเป็นลูกตัวเองนะคะ วันนี้นะคะรายการของเราเนี่ยจะมีเกร็ดความรู้แล้วก็ข้อมูลดีๆนะคะ เกี่ยวกับสัตว์เลี้ยงพันธุ์เล็กนะคะ โดยเฉพาะพันธุ์นี้เลยค่ะ Jack russel Terrier นะคะใครที่ชอบพันธุ์นี้เนี่ยห้ามพลาดเลยวันนี้เนี่ยเราอัดแน่นไปด้วยข้อมูลของ Jack russel Terrier นะคะค่ะสำหรับเชื่อว่าทั้งสี่นะคะลูกๆลูกโป่งวันนี้ก็เดี๋ยวปล่อยให้เขาวิ่งเล่นไปก่อนละกันนะคะ เรายังไม่พูดถึงเชื่อว่าวันนี้เลยค่ะค่ะสำหรับคุณผู้ชมท่านไหนนะคะ ที่สนใจอยากจะเลี้ยง Jack russel Terrier นะคะ เราก็ต้องศึกษานะคะมาตรฐานของสายพันธุ์นะคะ อุปนิสัยของเขาแล้วก็รายละเอียดปลีกย่อยอีกมากมายนะคะ ก่อนที่จะเลี้ยงเขาค่ะ
เจ้าตูบตัวจ้อยฉลาดน่ารัก แต่แอบซนสุดๆ อย่างสุนัขพันธุ์แจ็ครัสเซลเทอเรียมีถิ่นกำเนิดที่ประเทศอังกฤษครับ ถูกเพาะพันธุ์ขึ้นมาในราวปีคศ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสี่ โดยศาสตราจารย์แจ็ครัสเซลผู้ชื่นชอบการไล่ล่าสุนัขจิ้งจอก เขาต้องการสุนัขสายพันธุ์เทอเรียขนาดเล็ก ที่จะใช้ล่าสุนัขจิ้งจอก จนกระทั่งได้สุนัขพันธุ์เทอเรียเพศเมียมาตัวหนึ่งชื่อทรัมป์จากคนส่งนม ศาสตราจารย์แจ็ครัสเซลจึงใช้ทรัมป์เป็นพื้นฐานจนเพาะพันธุ์ได้เป็นแจ็ครัสเซลเทอเรียขึ้นมาในที่สุดครับ ปัจจุบันมีอยู่สองสายพันธุ์คือพาสันแจ็ครัสเซลเทอเรียและแจ็ครัสเซลเทอเรียส่วนลักษณะนิสัยตามธรรมชาติแล้ว เขามีความอยากรู้อยากเห็นจนถึงขั้นซนเลยล่ะครับทำให้ผู้เลี้ยงจำเป็นที่จะต้องอยู่ในสถานที่ที่มีรั้วรอบขอบชิด ดังนั้นก่อนคิดจะเลี้ยงนะครับ ก็ต้องดูนิสัยของตนเองประกอบด้วย เพราะเขาควรได้รับการออกกำลังกายอย่างเต็มที่ และต้องการการเอาใจใส่ดูแล และเวลาจากเจ้าของอย่างมากเลยทีเดียว